1 นาทีกับกปถ.
ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวที่อาจจะมีการขับรถท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ถ้าหากผู้ขับขี่ต้องการจอดรถซื้อของริมทาง ควรจะให้สัญญาณไฟล่วงหน้า เพื่อจะให้ผู้ขับขี่ที่ตามหลังมาเปลี่ยนช่องทางการเดินรถได้ทัน หากรถจอดเสียหรือเกิดอุบัติเหตุ ควรจอดรถให้ชิดไหล่ทางให้มากที่สุด หรือเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน และนำป้ายเตือนมาวางไว้ห่างจากรถที่จอดไม่ต่ำกว่า 50 เมตร ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ขับขี่อื่นมองเห็นได้ชัดเจน จะได้เพิ่มความระมัดระวัง ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ส่วนกรณีผู้ขับขี่ง่วงนอน ให้นำรถจอดพักหลับบริเวณที่ปลอดภัย อย่างเช่นปั๊มน้ำมันหรือจุดพักรถ แต่ไม่ควรจอดพักหลับริมทางเด็ดขาด เพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งควรหลีกเลี่ยงการจอดรถถ่ายภาพ หรือชมทิวทัศน์ข้างทางตามแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะเส้นทางขึ้นลงเขา เพราะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง หากต้องการถ่ายภาพหรือชมวิว ควรจอดบริเวณจุดจอดที่กำหนดไว้เท่านั้นค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม